ไม่ใช่ไปช่วยมัน
มันไหนวะ
อ๋อเหรอโอเค
ครับผม
ช่วยมันไหนวะ
นะ กรุณาช่วยกูนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะคิคุ
ไบรท์ <coughs>
แคนดี้
ได้เวลาไปแอบส่อง
แคนดี้แคส มีหน้าแคนดี้แคส
ว่องไว
เอาขาดเมด
นี่ เอ่อฟิลไง
มันมี
ฟิลไปเอลซูเอลซูไปกลาง
ไอ้เหี้ยอ่ะเดี๋ยวแฟดไปเลนดักเลเยอร์แม่งก็เหงาอีกอะไอ้เหี้ย
มีฉันจะไปเที่ยวไหม แบบ
เฮ้ยเจอซิปเจอซิป
อื้อหือ
เอาอ่ะ
เจอเอ้ยอุ้ยเจอซาต้า
ลาเวล
โอ้โห
เซล
เข้มนะเนี่ยตาเนี้ย
ลูบู
วิเอาเรื่องนะเนี่ย
เออ
เอาเรื่องอะไรวะ
อยากเล่นหลวงพี่ว่ะ
หลวงพี่
แข็งมากเลยแต่ละตัว
ฮะ
ใครวะหลวงพี่
เออ
จินนา
อยากเล่นหลวงพี่อะเพื่อนๆรอบหน้าขอเล่นหลวงพี่ได้ไหม
โหลาวิว
ใครคือหลวงพี่
เอาเลยพี่ได้เลยเดี๋ยวหนูเล่นดาร์กให้
ใครอะหลวงพี่
หลวงพี่หลวงพี่จินนา
จินนาอะ
จินเนี่ย
นาก็ฟ้าก็ดาร์กได้นะจริง
ดาร์กไง
เนี่ยกูเงาอีกแล้วเหรอ
แล้วแต่พี่เลย
โค้ช โค้ชคะปัญหาคือเพื่อนไม่อยากเหงาค่ะ
เฮ้ยเหงาอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย
ปัญหาคือเพื่อนเหงาค่ะโค้ช
ๆมึงต้องอยู่ มึงต้องอยู่ให้ชินเว้ยเพื่อน
อ้าว อ้าว มึงวิ่งไปไหนเนี่ยกูไม่ได้วิ่งถูกฝาด
ใครกูอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
มึงก็รู้อยู่กูวิ่งไปไหน
ฟิวเลย เอ้ยเดี๋ยวไปตัดคลิปก่อน ฟิวส่องมานะเอ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้นะเดี๋ยวเปิดให้แล้วฟิวก็ยิงตอนมันหนี
เดี๋ยวกูดึงมาให้เพื่อนเดี๋ยวกูดึงให้
เจอป่าแล้วอยู่ล่าง เจอลาวิวด้วย ว้าว
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยิงมันฟิวยิง skill ธรรมดาก็แรงแล้วต้นเกมอ่ะ
เฮ้ย
ไปนะเพื่อน
ไม่ยิงธรรมดาเลยยิงธรรมดาเลย
มัน อ๋อโอเคโอเค
ยิงธรรมดาเลยยังไงต้นเกมก็แรงสี่นัดก็ตายแล้ว
อีซิปมันอมไปแล้วอ่ะ อีซิปอ่ะ
ไอ้ยบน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 
ไปเชี่ยกลับไม่ได้
มันอยู่มันอยู่นู่นฟ้ามันอยู่ตรงตรงนู้น
ยิงซาต้ายิงซาต้าดียิงซาต้าเลยไม่ต้องกลัวยิงบวกเลย
เอ้ย
เออเห็นว่ามันแรงเห็นว่า
เอ้ย
สี่นัดก็ตายแล้ว
เอ้ย
อีสายไหม
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เนี่ย เนี่ยเอ้ยจะตายแล้วเอ้ย
โอตับตับโอตับตับ
โอ้ ยมันมัน
โอตับตับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันโกมันโกมัน
อย่ามาอย่ามาจีจ๊ะ
ข้าง
อย่ามาจีจ๊ะช่วยหน่อยสิจ๊ะ
ข้างบนเขาสนุกกันจังวะแม็ก
ปอ
มันอมเข้าไปแล้ว
อ้าวเฮีย อมหนีอมหนีปล่อยมันอมหนีให้มันปล่อยไป
เอา
มันกดฟิวเว้ยแม่งตามมาถึงป้อมเลย
เออ มันจีจ๊ะ
รู้ตัว
ดีนะไอ้เหี้ยวางช่วยฟิวทัน
ดีนะ ไบรท์มาช่วย ถ้าไม่มาช่วยนี่แบบ
ไอ้เหี้ยปิงเนี้ย
แบบไร้จิตสำนึกเลยอะ
อีไก่มันปวดวะ มันน่ารำคาญมันไม่ได้เก่งมันน่ารำคาญ
ไม่เป็นไร นี่ไง ปวดไงกูยิงได้สัตว์
ระวังนะไว้ตาต้าหาย
ซาต้าหายเหรอ
พี่ตากำลังขึ้นไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องช่วยช่วยยาวไปยาวไปยาวยาวไป
โอเคยาวเลยนะ
ไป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  ไปแม็กไปไป
เดี๋ยวไปวางไข่แป๊บ
อ่ะ
ดึงได้ไหม
พร้อม
ได้
อืมอมนะเรา
ต้องรอสักครู่อ่ะ
ฟิวฟิวฟิววางไข่ฝั่งเราก่อนเนี่ยเพราะว่า
อ้าว
ฟิล
มันจะได้ฝั่งเราจะได้มองเห็นด้วยฟิววางฝั่งมันทำไมโอกาสที่เราไปเอา
โอเค
buff มันน้อยอยู่แล้ว
เฮ้ยซันต้ามาซันต้ามากูตีมังกรอยู่ช่วยหน่อย
ฟิลเป็นฟิลเป็นกบเหรอวะวางไข่ได้ด้วย ยิงอยู่ยิงอยู่
เรียบร้อยใครได้วะ
ไม่รู้อ่ะต้นมั้ง
ต้องผมเลยครับผมเป็นฟาร์มนะครับ
กำลังไป
แม็กเป็นฟาร์มมันก็ไม่เคยได้นะต้น
ทำไมเป็นฟาร์มกูโดนไอ้ปอแย่งทุกทีเลยไอ้สัตว์
แม็กเป็นฟาร์มมันก็ไม่เคยได้นะ
นั่นมันมึง นั่นมันมึงไง
ไอ้เหี้ย
อี
อมดิ
อีไก่อีไก่ ถ้าแม็กดึงมามันจะมาคู่เลยไหม
ดูกลางต้น
อุ้ยโอ้โห
มาคู่เดี๋ยวครับ
ผมไม่ไปช่วยกลาง
ไม่
อ้าวเพื่อนกูเป็นอะไรวะ
โดนเลยสองหนึ่งวูบเลยสัตว์เจ็ตแลก
อุ้ย
ปอรอนะ
เฮ้ย
เออเออเออเติมอ่ะเติมกระสุนรอ
รอนะ
ไล่ยิงไล่ยิง
แล้ว
อุ้ยอุ้ยยิงไม่โดน
เอาหายหาย ปล่อยมันหายไป
มันมันขึ้นแน่เลย
อุ้ย
หายนะ
เหมือนมันขึ้น
โอ้โทษโอ้โหตาย
หายนะ
ลาวิว
เหมือนมันขึ้นเหมือนมันขึ้น
ใครแม่งทำฟิววะ
มันขึ้นไปแล้วอ่ะ
เออ
เข้าป้อมเลยงั้นอะ
ได้ได้ได้
แย่มากโอ้เมื่อกี้พี่ฟ้าโทษยิงว่าไปสองนัดเลย
แม็ก แม็กดักไปก่อนนะ
โอ้เกือบตายแล้วอ่ะ
เดี๋ยวแล้วเกือบแล้วโอ้ยมันไม่กลับ
ถอยปอถอยถอยถอยสามตัว
โอ้เยอะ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 
บ้านว่ะ ตาต้าไม่กลับบ้านเอาลงไปพี่
ซาต้ามันครึ่งหลอดมันคงไม่กลับหรอก
ต้องเปลี่ยน scope แล้วฟิว ใส่ไปคูณสองไปมันใกล้ไป
เออ ต้องใส่คูณคูณสิบ
อุ้ยเซลฟิตมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างล่างเต็มเลยวะ เซลฟิตกำลังไปกลางต้นต้น
แป๊บนึง
เอ้ยไปช่วยไปช่วย
เอ้ยมาหากู
เฮ้ยพี่เช้าพี่เช้า
เฮ้ยเอ้ยปลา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 แม็กปลาปลา
โอ้โห
ไม่มีใครช่วยกูเลย
ไปไปไล่ไล่ไล่
เอาเหี้ยสตันสตันยาวเลยสัตว์
ไปมัน อืม อืม
ถอยถอยถอย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยฟิวทำไรอ่ะ
เอ้ย
ฟิวทำอะไรฟิวไม่กลับอ่ะ
ยิงลาวิวอะ
แม็กกลับแม็กกลับแม็กกลับ
โอ้โห ฟิวแหลมมากดิเฮ้ย พี่ไม่มีของแท้งเว้ย
เอ้ยหลุด
กูไปช่วยมึงไม่ได้ว่ะแต่ป้อมแตกแล้วว่ะ
หืมอีซิป อีมารหัวใจ
โอ้โหไม่บอกกันเลย
โทษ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 ไม่เห็นว่ะนึกว่ากลับไปเติมเลือดบ้านมันเจ็บมาก
แล้วพี่ นี่ไงลูบู
ยอมโดนแทน
เข้าป้อมนะเข้าป้อมนะ
ป้อมไหมเพื่อนเข้าป้อมเข้าป้อม
กลับบ้านแล้วเฮ้ยซาต้าลงไปแล้ว ซาต้าลงไปแล้ว
ถอยนะมามา
อีไก่
ถอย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  ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้วไม่สู้แล้ว
ต้นสตัน
เอาเพื่อนกูเอานะ
โอ้โหโอ้โหเอาแล้วเอากันแล้ว
เพื่อนกูเอานะ เพื่อนกูเอานะ
ไปบนสองบนสอง
ช่วยบนก่อน กำลังไปพี่จ๊ะ
แหลม
ฟิวฟิวจะเดินอย่างนั้นดิ
เฮ้ยเอาบูเชา
กลับบ้านแล้วนะ
กลับไปเลยกลับไปเลยปอกลับไปเลย
สวย
มังกรต่อเพื่อนเอ้ยหรือจะเอาเ
เซลฟิตเซลฟิต
เอา
ซลฟิต
เอาซีวี
นิดเดียว
เรียบร้อยใบให้แล้ว
ทำไมไอ้นี่มา
แล้วกลับแล้ว กลับมาเอามังกรกันด้วยนะ
อ๋อ
แม็กถอยเลย
จะทันไหมเนี่ย
โอ้เพียบ
อ๋อ
ถอยไป
กูรับ skill ให้
เลย
ทิ้งแล้วนะทิ้งแล้วนะ
มึงหมดละ ไปเลยไปเลย วิ่งมารับ skill แทนมึง
เพียบเลยเพียบเลยสลับตะ
<laughs> ถอยเลยถอยเลย
เอาเอากากอยก่อนก็อุ้ยอู้เอลซู
ฟิวฟิวฟิวเดินชิดขอบดิเดินชิดขอบวิ่งไวกว่าอย่าเดินกลางแจ้งงั้น
อีซิป
เอาใครมาวะเนี่ย
อีซิปมาอีซิปมามันพาลาวิวมาด้วย
ลาวิวลาวิวเวทวับฟ้าอยู่
กัน
ลาวิวพลังเวท
ป่วนมันดิ ป่วนดิป่วนป่วน
กำลังเข้ากำลังเข้า
ตามมา
ไม่ วับมันหลุดออกจากนี่แล้วอ่ะเฮ้ยมันมันกลับไปหาพี่แล้ว มันตีกลางแล้วมันเดินกลับไปหาพี่แล้ว
ต้องกันรูบูก่อนวะพังละ
ไม่ทันว่ะเช้าหนีเลย
ถอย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 ไม่ไหวว่ะ มันมากัน
เนี่ย
ดึงไม่ทันไหมวะ skill ดีเลยไม่ทันปอ
ไม่เป็นไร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 
อืม
ทางนี้ก็หมดก๊อกแล้วเหมือนกัน
มองกลางก่อนให้
เก็บคลิปกลาง
เดี๋ยวดึงให้นะมีดึงอยู่รอมันก่อน
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
อือหือโดน slow ว่ะรอก่อน
เฉียวไปเฉียวมาลุ้นหมดแล้วเนี่ย
อืม
โอ้โห
ป้อมไปป้อมไป
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่รูบูรูบูมันเข้ากันรูบูมันเข้ากัน มันเอา
เชื่อเลยโดนลาวิว
มันเอาตัวเข้าแรก
ซาเซลฟิตขึ้นไป
งึกงักงึกงัก
ระวังซีวิตซีวิต
ซาต้ามา
ถอยนะถอยนะแม็กแม็กแม็กกลับแล้วนะ
ปอถอยนะ
อืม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 
โอ้โหสี่ตัวเลยว่ะเพื่อน
อืมกลับเรา
เอาไปอ่ะ
เรา เราลงมาหน่อยไหม มันน่าจะลงไปกลางปะ ใช่แล้ว
อืมลงไปกลาง
งั้นบนโล่งปะ
โอ้โห
บลูบูกำลังขึ้น
เรา
กลับ
มามั้ง
มาเอาป้อมเราเออเรามาเรามาเอาป้อมก่อน
ไปล่างก่อนนะ
โอเค
ป้อมล่างป้อมล่างตะตะป้อมล่าง
โอเคเดี๋ยวเราชิดขอบแล้วเข้าป้อม
กำลังไปกำลังไป
ลูบูมา
ไปลองบนนะกลางหายหมด กลางหายกลางหายกลางหาย
ปอ ปอลูบูถอยเลยถอยเลยปอถอยเลย
โอ้ถอยถอยไปเยอะ
ถอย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 
ถอยได้ไหมนะ
ปอถอยเลยปอถอยเลยไม่ต้องสู้แล้วถอยเลยถอยเลย
โอ้
กันให้ละถอยเลยถอยเลย
มันมาแล้ว
อีไก่อีไก่มาอีไก่มาอีไก่มา
มัน มัน
ชอชอไหลไหลป้อมต่อกัน
มัน มันกิ้งมา
ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยสิ
ไปต่อได้เลยมันอยู่ข้างบนสี่ตัว
มันกิ้งมา มันเว้นมา
เจอโค้ดเอ็กคัทไป
มันกำลังขึ้นไปแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วสามตัวเลย อยู่กลางสามตัว
ไว้ชาวถอย
ดันกลางตัวหนึ่ง
กูไปช่วยกลางกันนะ
อืมอืมอืม
เออไปช่วยกลางไปช่วยกลางไปช่วยกลาง
ถอยแล้วกลาง ไม่ไง เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โห
ป้อม
โอ้โห
ไม่ทันวะ
แตกไม่ทันหรอปอปอไปบนต่อ
อะไร
แป๊บแป๊บแป๊บกลาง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 
เฮ้ยพ่อมา
เฮ้ยโอ้โห
แตก
อุ้ยเหี้ยสไลด์ไม่ได้สตันรัวเลยอ่ะ
ใครทักเฟซวะ
เอา ลาวิวอ่ะ
พี่สิงห์
วิ่งไปละ
หายไปไหนแล้ววะอ๋อลาวิวโอ้โห
โอ้วิ่งไกลมาก
ทำไมตอนกูเล่นลาวิวไม่เห็นเดินไวขนาดนั้นเลยวะ
มันกาก
ไม่มันวิ่งไปอย่างไกลเลย
ความเร็วของท่านช้าเกินไป
แม็กบนไป อันแน่ซาต้า
กูโคตรมันกับเดอะแฟตเลยคุ้มค่าจริงที่ซื้อมาเกมเดียว
ระวังระวังขึ้นไปขึ้นไป
เยอะเลยอ่ะมีเซลฟิช ซิป ลาวิว โอ้โหเพียบแม็ก
เอา
ช่วยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เข้าเข้าอยู่เข้าอยู่
ตาตาบิน
โอ้โหสวยงามมากแม็กเมื่อกี้ช็อต
เฮ้ยแซนต้าจะตายแล้วตายตายแล้ว
ปอ
ช็อตเมื่อกี้สวยงามมาก
มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้วพี่แม็กไอ้
ไอ้แม็กอะไรกูอยู่นี่อะ
อ้าวไม่ใช่แม็ก แต่เป็น
สวย
พี่ปอง
แรม สามถ้าจะเอาสามสอง
ไม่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 
เอาเหรอ
เลือด
ไปแล้ว
ไม่ไม่ไปดัน
เลือดเลือดเลือด
นะ
บนแยก
เลือด
ถอย
แยก
เลือด
ไป
แยก
ไปถอยไป
ด้านบน
เลือดเลือดเลือด
ปอปอเอากากอย เดี๋ยวแทงให้ แรม
คีน้องมาแล้ว
ได้บัฟฟ้าบัฟแดงแล้ว
เฮ้ยพี่มึงมาช้าจังวะ
เกิด เกิดเกิดหมดแล้วเกิดหมดแล้วเว้ยรู้บูมา
ป้อมบนเลยป้อมบน มาเร็วดิ
กูไปอยู่กูไปอยู่
เอาดิมันโดนสตันอยู่เอออีกดอกเร็วดิกูแทงให้อยู่ขนาดเนี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแทงป้อมให้สัตว์ยังเดินหนีอีก
กู น้องกลัว
เว้ยซาต้า
น้องกลัว
โอ้โหหมดหมด
ซาต้ามาเนี่ย เมื่อกี้ใครเรียกวะ
หมด หมดก๊อกเลย
ฮะ
เอ้ยปอปอทำไมปอออกอันปออันปอไม่ออกคีย์ก่อนอ่ะปอไปออกยิง
หมดที่เลย
มันไอ้นี่
เร็วก่อนทำไมอินสติ้ง
เราอะคิดว่ามันเรียงไว้เว้ยแต่คืนทีเนี้ยพอแบบว่าอันไหนเงินถึงมันก็ให้ซื้อก่อนแล้วเราก็เป็นนิสัยชอบกดซื้อก่อนอะเราจำไม่ได้ว่าสายคีมันคืออันไหนบ้าง
ปอ ปอ ปอเรียงใหม่ดิปอเอา Instinct ไว้ที่สามเอาดาบคีย์ไว้อันแรกอ่ะไม่งั้นมัน
ไม่
ยิงไวก็จริงแต่คีย์ไม่แตกหรอก
มันมันเรียงแบบเราเรียงมาอย่างนั้นจริงๆคือเรียงคีมาก่อนเลยแต่ทีเนี้ยพอมันกลายเป็นว่าอันไหนเงินถึงอะ
ไม่มันอยู่ที่ ปอกดซื้อไง
ใช่ใช่
ปอกดไม่ปอซื้ออุปกรณ์ไหนก่อนแค่นั้นแหละ
ปอ
ใช่ใช่
เสร็จแล้วปอกดซื้ออันที่สองก่อนนะเด
ใช่คือแบบว่าพออันไหนเงินถึงปุ๊บเราก็ชอบกดซื้อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยแบบว่ากลายเป็นว่าคีมันก็เลยไปอยู่หลัง
damage มันไม่มามันยิงเร็วแทนอ่ะคีย์ไม่แตกเลย
โอ้
แต่เมื่อกี้ปอวิ่งหนีทำไมอุตส่าห์เดินเข้าไปแทงป้อมให้แล้วมันเหลือกระจึงหนึ่ง
ๆน้องกลัวน้องกลัว
มันก็ได้ป้อมแล้วเพื่อน
เอาเอาเดอะแฟตเหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยว จะว่ากูแหลมไม่ได้นะคะเนี่ย
วางนะ
ไม่ถึง
ฟิวเอา เอาไม่ตายวะ
เอาดิ
โอ้มีคนประกันอ่ะ
โอ้ยโดนลาวิวโดนลาวิวโดนลาวิวโอ้โห
เออยิงยิงยิง ลาวิวลาวิวมันจะตีฟรี นี่
เก็บเก็บเก็บหมดเก็บหมดคีบเข้าตีป้อม
กูแทงให้ละกูแทงให้ละ
ป้อมแล้ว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 เอาเคคลิปหน่อยเดี๋ยวตีป้อมเดี๋ยวตีป้อม
สัตว์
อีไก่อีไก่อีไก่อมเก่งนักใช่ไหมมึง
อืม
เฮ้ยใครมาวะซาต้าซาต้ามา หมดหมด
เอาหมดไม่มีคลิปไอ้เหี้ยหมดไม่มีคลิป
หมด หมดหมดจริงๆหมดจริงๆหมดหมด
ตีก็หมด
เอลสูทำไมไม่ยิงป้อม
ยิงอยู่
หมดหมดหมด
โอ้โห
วันนี้มีคนขำซาต้าลูบูแล้วอยู่กลางอ่ะมันเหยียบขวานมันเหยียบไอ้เนี่ยเหยียบเม็ดของฟิลอยู่มันไม่รู้เว้ยนี่วิ่งเข้าไปต่อยต่อยแม่งตกใจคู่เปิด skill ตีกันเอง
เออ
เหยียบหวาด
หนูกำลังจะพูดเลย
ไอ้ไอ้เหี้ย
กำลังจะพูดเลยมันไม่รู้หรอีมันอยู่
ปอเอ็มวีพ
เฮ้ย
ในพุ่ม
กราบปอปอเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
โอ้ยปอ เอ็ม วี พี สัตว์ไม่ เอ็ม วี พี ก็ให้มันรู้ไปเดสัตว์กูแทงให้ขนาดนั้น
ทุกคนจงกราบปอปอและปราบปื้มกดไลค์ให้ด้วย
ไอ้เหี้ย
กด unfollow
โอ้ปอ เอ็ม วี พีได้ไงอ่ะค่ามากกว่าตัดตัวหนึ่งอ่ะ